การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง มีน้ำตาลสูง มีโซเดียมสูงนะครับ แล้วก็การขาดใยอาหารเป็นประจำก็จะนำไปสู่ภาวะอ้วน น้ำหนักเกินนะครับ แล้วก็ทำให้ระดับน้ำตาลรวมถึงพวกไขมันในเลือดสูงนะครับผมก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงเนาะทำให้เกิดโรคเบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดด้วยนะครับ การขาดการออกกำลังกายนะครับผมก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่แข็งแรงเนาะทำให้ระบบเผาผลาญอะไรต่างๆทำงานได้ไม่ดีนะครับผมซึ่งก็จะทำให้น้ำหนักเกิน และก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคเบาหวาน แล้วก็การสูบบุหรี่อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำลายปอดนะ หลอดเลือดนะครับ ระบบทางเดินหายใจของเรานะครับ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งปอด รวมถึงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะครับ ต่อมาการดื่มแอลกอฮอล์อันนี้พวกเราก็ทราบกันดีด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อตับนะฮะหัวใจและก็ระบบต่างๆในร่างกายครับผมเพิ่มความเสี่ยงโรคตับแข็ง โรคหัวใจ แล้วก็โรคมะเร็งบางชนิดด้วยนะครับ